การสลับยาง รถยนต์นะครับรถกระบะ อันนี้รถบรรทุก อันนี้รถบรรทุกมีคอก คันก็คือรถ รถเปล่า รถเปล่านี้เครื่องก็จะ เครื่องจะหนักกว่านะครับใช่เพราะไม่บรรทุก หน้าต้องใหม่นะ แต่หลังเก่าไม่เป็นไรเพราะว่าเกิดยางระเบิดแล้วเวลา หักเลี้ยวไม่ได้ครับ ส่วนรถบรรทุกนะ รถมีหลังคานะ รถบรรทุกนี้หลังต้องใหม่นะครับเพราะว่า หลังน้ำหนักเยอะหน้าก็จะลอยข้างหน้านี่สามารถใช้ยางเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับเพราะว่า รถบรรทุกนี่ ข้างหลังมันจะกดหน้าจะลอยข้างหน้าใช้ยางสิบเจ็ดยังได้เลย แต่ข้างหลังต้องใหม่นะข้างหน้าเก่าได้ แต่ต่างกันรถรถนั่งไม่บรรทุกนะครับ หน้าต้องใหม่หน้าเพราะเครื่องมันจะหนักกว่าใช่ไหมข้างหลังมันจะเบา คือใช้แหนบนะครับแต่ว่ามันไม่ได้บรรทุกนะ ก็เลยรถที่ไม่บรรทุกก็คือ รถไม่บรรทุกก็คือหน้าใหม่ หลังเก่าได้นะครับแต่ถ้ารถบรรทุกนะครับรถบรรทุกมีหลังคานี้ อันนี้น้ำหนักกดที่หลังนะ กดลงแหนบลงเพลาปุ๊บหน้าจะลอย ก็คือหลังต้องยางใหม่นะครับข้างหน้ายางเก่ายางเปอร์เซ็นต์ได้เพราะหน้าลอยแทบจะไม่ได้รับน้ำหนักครับ นะครับ การบรรทุกที่ถูกวิธีนะต้องดูด้วยรถบรรทุกหรือรถเปล่าการใช้งานจะจะทำให้ยางมีปัญหาได้